ครับ วันนี้นะฮะเติ้ลยุทธยามาลองเล่นปลาช่อนหมายบ่อธรรมชาติดูครับบ่อทราย กับเหยื่อ live bait นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันจะได้ปลาช่อนกินไหม จากเอแคนครับ
มากับใครบ้างครับ
ครับวันนี้มากับน้องโทนนะฮะ โทนยุทธยาแล้วก็น้องโจ๊กครับ มือใหม่มือใหม่ นักแข่งครับนักแข่งทีมเอแคนตัวใหม่ เดี๋ยวดูครับ
ผ่านแล้วพี่
โดนแล้วครับ กับ live bait นะครับ live bait ของ เอแคนนะครับเอแคนวันนี้เอแคนมากันสามคน น่าเป็นปลาช่อนครับน่าเป็นปลาช่อน
เลี้ยงก่อน
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แป๊บเดียว หกห้าสี่สามสองหนึ่งตุเดา เป้งเลย
live bait นะครับ ครับผมกับเติ้ลยุทธยานะฮะ วันนี้มาเล่นดูหาปลาช่อนเล่นกันกับบ่อทรายนะครับ ลองเหยื่อ live bait ครับ live bait โดนเลย ปลาช่อนสวยครับบ่อทรายยุทธยา เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไป โจ๊ก gripper ปะ เดี๋ยว ครับ live bait นะฮะ เต็มเต็ม ลองหาซื้อติดกล่องไว้นะครับ จากค่ายเอแคนะฮะลองหาไว้เหยื่อตีปลาช่อนตัวนี้ ครับผมเล่นกับคันเทวอล์ก ตีได้ไกลตีได้ไกล กับปลาช่อนยุทธยาครับ น่าจะได้โลกว่าๆนะกับบ่อทราย ครับผมเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งมาให้ดูครับ โดนแล้วครับน้องโทนนะครับ
ระแวงระแวงป่ะ
โอ้โหดูทาง ดู
ของบริษัทเอแคนครับ
เอาผ้าออก
ค่ายเทวอล์ก
ใช้คันอะไรครับ
คันบิดคันบิดครับคันบิดของเทวอล์กครับ
เอ้ยโทนเกิดมาอาภัพสิ้นดี
เซนไวเซนไวคันนี้
พ่อแม่ ไม่มี อาศัยอยู่กับหลวงตา โอ้เราต้องต้อยเหมือนกา
มีเป่าเยอะป่ะ
เปล่า
เขาคนบาพระให้มีชีวิต
ซุปเปอร์อยู่นี่ สุดร้อยแล้ว
โทนเอ้ยโทนฝันใฝ่เจ้าผู้หงทองโดนเขามองว่าเราไม่
อันย่ออะไรคะ
เทวอล์กใช่ไหม
เทียมสักนิด
ตัวนี้กี่ฟุตครับ
แต่เราก็หวังได้ชิดเอื้อมเอาหงนั้นมันแน่
แล้วครับจะดูบ่อทรายเขตนี้
ตา โท
นี่หน่อยครับอุปสรรคเยอะ
แงนมองดอกฟ้าแล้วเราแสงคลุม ร้อนรุ่มเพราะหลงรักเขาถอนใจไม่ได้
โอ้โห ใช้ได้ครับซ้าย
วิ่งอย่าเลาะตะลิ่ง
ทำไง
ตามไปตามไปตามไป
เขาเมินหนีไกลไม่รักหักพัง
ออกแล้วออกแล้ว
โทนเอ้ยโทนยากจนจึงต้องโซ
โอ้โหมีโชว์มีโชว์
กา กิน น้ำตา บอกรักเขาก็ไม่ฟัง ทำทีวางท่าเกียรติชังน้องเราเหมือนดังเหมือนดังงอป่า
ดูนะครับคันบิดนะครับคันบิดกับชะโดอ่างนะฮะ แหมโดด โอเคอยู่เฉย
โดนยัง อะไร
โทนเอ้ยโทนฝันใฝ่เจ้าคู่หงทอง
หลุดอีกแล้ว
โดนเขามองว่าเราไม่เจียมสักนิด
มันไม่อ้าปาก
แต่เราก็หวังใกล้ชิดเอื้อมเอาหงนั้นมันแน่ตา
มันจะหนีไปไหนวะ
แงนมองดอกฟ้าแล้วเราแสงคลุม
เบาเบาเบา
ร้อนรุ่ม
ฝากกับลูกตานะครับ
เพราะหลงรักเขาถอนใจไม่ได้ ทำไง เขาเมินหนี้ไกลไม่รักทับพัง โท
เดี๋ยวก่อนนะ
นเอ้ยโท
gripper เอา gripper คีบนี่นี่นี่
น ยากจนจึงต้องโศกา
ปลด grip
กิน
ปลด grip
น้ำตา บอกรักเขาก็ไม่ฟัง ทำทีวางท่าเกียรติชังมองเราเหมือนดังเหมือนดังหมอป่า
โอเค
ดันไว้ดันไว้ด้วยดัน ดัน เออดันไว้งั้นดันไว้งั้นเอานะ
อืม โอเค
โอเคครับ ชะโดจิบนะฮะ ของน้องโทน ครับกับคันนะฮะ คันของเทวองนะครับคันบิด นะครับเจ็ดฟุตเท่าไหร่เจ็ดฟุตสอง
เจ็ดฟุตครับเจ็ดฟุตพอดี
เจ็ดฟุตเจ็ดฟุต
เวทสิบยี่สิบห้า
โอเคครับผม
ตีบ่อทรายครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมจากทีมงาน เอ แค นะครับของน้องโทนยุทธยาโอเคครับเดี๋ยวดูตัวใหม่
โทนเอ้ยโทนเกิดมาอาภัพสิ้นดี พ่อแม่ ไม่มี อาศัยอยู่กับหลวงตาโอ้เราต้องต้อยเหมือนกาเขาคนบาดพระให้มีชีวิต